ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาดูกันแบบ random นะ ซึ่งเป็นการดูในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมไว้เป็นแนวทางเท่านั้นพอนะครับ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี่เลยนะครับ ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ และที่สำคัญเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ สิ่งที่คุณหวังไว้กำลังจะกลายเป็นจริงแล้วนะ เออ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ สิ่งที่คุณหวังไว้กำลังจะกลายเป็นจริงเร็วๆนี้แล้วนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเสี่ยงทายเปิดไพ่ให้คุณนะครับอ่าวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห The Lovers ใบแรกมาจะโชคดีเรื่องความรักหรือเปล่าหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เออ เด็กถือไม้เท้า Page of Wands อืม โอ้ Justice มีโอกาสสมหวังแน่นอน Justice มา จะได้สิ่งที่ควรได้ เอางี้แล้วกัน อ่า โอ้โหเก้าถ้วย Nine of Cups คุณค่อนข้างมีเพียบพร้อมอยู่พอสมควร อาจจะขาดบางสิ่งบางอย่างไปนะครับ อะไรที่มันคาใจอยู่ มีโอกาสได้นะ เออ โอ้สามดาบ Three of Swords ไม่ต้องกลัวสามดาบ บางทีอาจจะเป็นเรื่องราวในอดีต หรือการต้องเลือกบางอย่างนะครับนะ อาจจะเป็นการจบบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าก็เป็นได้ โอ้นี่ไง The Chariot การก้าวไปข้างหน้า ชัดเจนมาก สามเหรียญ Three of Pentacles กิจการงานจะก้าวหน้า เจ็ดดาบ Seven of Swords ไม่ต้องกลัวเจ็ดดาบ อะไรที่ไม่ดีไม่เหมาะสมทิ้งไว้ข้างหลัง แล้วเดินไปข้างหน้า ประสบความสำเร็จแน่นอน ชัดๆ โอ้ Seven of Wands เจ็ดไม้เท้า อาจจะต้องออกแรงสักหน่อยนะ The Moon โอเคครับ ระวังอารมณ์ระวังความเครียดนะ เดี๋ยวมาขยายความกันวันนี้สิ่งที่คุณหวังไว้กำลังจะเป็นจริงตามหน้าไพ่วันนี้ถือว่าหน้าไพ่ออกมาดีเลยนะครับ มีใบที่เหมือนจะเสียอยู่ก็คือสามดาบกับเจ็ดดาบ แต่มันก็ไม่ถึงกับเสียซะทีเดียวนะ เขาแค่ออกมาแนะนำบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาที่แก้ได้หรือแก้ได้แล้วด้วยซ้ำในบางท่านนะครับ เริ่มจากใบแรกมาก็โชคดีในความรักเลยนะ ใบแรกก็ The Lovers ความรักโดดเด่นมาเลยเชียว ใครที่กำลังคาดหวังเรื่องความรักอยู่ไปจีบใครหรือมีใครมาจีบหรือเล็งๆใครไว้มีลุ้นนะครับใบนี้ออกมา หรือตีความอีกอย่างถ้าคุณยังไม่มีใครก็คือช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณ มีเสน่ห์มีออร่ามีสง่าราศีราศีจับออร่าเปล่งประกายมีคนอยากเข้ามาใกล้ชิดแบบนี้บางทีคนอาจจะมีคนแอบชอบอยู่แล้วคุณไม่รู้ตัวเป็นไปได้นะครับแม้แต่การมีเสน่ห์เมตตามหานิยมจะไปสมัครงานจะไปหาใครเข้าพบใครก็จะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีอย่างนี้ก็ได้เช่นกัน การงานก็เด่น เด็กถือไม้เท้ามาคุณคิดจะเริ่มทำกิจการอะไรเป็นของตัวเองไหมหรือว่าจะดำริริเริ่มจะสร้างโครงการสร้างโปรเจกต์ใดๆหรือแม้แต่นำเสนอผลงานนำเสนอโครงการใดๆหรือเปล่ามีโอกาสผ่านฉลุยนะใบนี้นะครับได้ทำได้เริ่มนะ เอ่อ Justice ออกมายืนยันว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมในชีวิตนั่นหมายความว่าสิ่งใดที่รอคอยมีโอกาสได้โดยลำดับได้ตามที่ควรจะเป็นคุณคู่ควรกับสิ่งใดคุณจะได้สิ่งนั้นถ้าคุณทำเหตุดีมาตลอดผลย่อมดีแบบนี้นะครับอันนี้ทายกันตรงๆนะครับแต่ถ้าคุณเคยทำผิดพลาดไว้ก็ต้องแก้ไขก่อนนะครับแล้วสิ่งดีๆจะตามมาเองนะโดยลำดับนะครับ เก้าถ้วยออกมาเป็นนิมิตหมายที่ดีมาก เก้าถ้วยนี่คือไพ่ที่ดีมากอีกใบหนึ่งนะครับความเก้าถ้วยนี่คือขาดไปใบเดียวก็จะสิบถ้วยแล้วนะครับเรียกว่าเป็นไพ่ของคนที่มีความเพียบพร้อมเกือบจะสมบูรณ์แบบ เก้าถ้วยขาดไปถ้วยเดียวก็จะครบสิบถ้วยแล้วสิบถ้วยก็คือความสมบูรณ์พูนสุขอะไรแบบนี้เก้าถ้วยก็มีความสุขไม่น้อยหน้าไปกว่ากันเพียงแต่ตามหน้าไพ่คุณอาจจะยังไม่พอใจในสิ่งที่ขาดบางทีมองข้ามสิ่งที่มีอยู่นะครับไปโฟกัสสิ่งที่ขาดอาจจะทำให้เกิดความเครียดความกังวลได้นะครับซึ่งมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเลยนะครับนะที่ผ่านมาไม่ว่าจะเกิดปัญหาใดๆก็แล้วแต่ที่มันรบกวนจิตใจอยู่ขอให้ละทิ้งไปให้หมดสลัดปัญหาเราไม่ได้หมายความว่าให้หนีปัญหาหรือทิ้งปัญหานะเรื่องบางเรื่องถ้าแก้ได้แก้ถ้าแก้ไม่ได้ลองขอความช่วยเหลือคนอื่นดูถ้าไม่มีใครสามารถช่วยได้เลยอาจจะต้องปล่อยวางนะครับการปล่อยวางอาจจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับบางปัญหาเพราะว่าคนเราไม่สามารถแบกทุกอย่างไว้ได้ด้วยตัวคนเดียวลำพังนะ ตามหน้าไพ่บอกชัดว่าถ้าคุณแก้ปัญหาได้หรือถ้าแก้ไม่ได้แล้วเกิดการปล่อยวางเกิดขึ้นคุณจะมีความก้าวหน้าไปอีกระดับเรียกว่าอาจจะเป็นความก้าวหน้าทั้งด้านชีวิตจิตใจทางโลกทางธรรมอะไรก็แล้วแต่ในทางโลกคุณจะได้ดำเนินชีวิตต่อไปเรียกว่าไม่หยุดไม่จมอยู่กับอดีตอะไรแบบนี้ส่วนในทางธรรมตามความเชื่อนะครับก็คือในจิตใจคุณจะถูกยกระดับขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเรียกว่าคุณสามารถปล่อยวางจากความทุกข์ได้ถือว่าจิตใจคุณได้ยกระดับไปอีกขั้นแบบนี้เป็นความก้าวหน้านะครับสิ่งที่คุณหวังไว้กำลังจะเป็นจริงมีโอกาสได้ดังที่กล่าวไปเมื่อกี้นะครับในเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมหรือแม้แต่เรื่องความรักการงานการจะลงทุนทำกิจการใดๆก็แล้วแต่มีโอกาสเริ่มต้นและใบนี้มาสนับสนุนนะครับว่าการงานของคุณจะเป็นการก้าวหน้าไปด้วยดีการงานและการเงินจะดำเนินไปอย่างสัมพันธ์กันอย่างดีเลยการเงินดีตามงานเลยแบบนี้นะครับเรียกว่าทำสิ่งใดอยู่ผลตอบแทนจะคุ้มค่า อาจจะต้องเหนื่อยบ้างลงแรงบ้างซึ่งแน่นอนทุกคนเหนื่อยนะครับเหนื่อยมากเหนื่อยน้อยเหนื่อยกันไปคนละอย่างสองอย่างแล้วแต่หน้าที่แล้วแต่กิจกรรมที่ทำอยู่มันทุกสิ่งมันต้องออกแรงทั้งนั้นกว่าจะได้ผลตอบแทนแลกมาแบบนี้แต่เชื่อเถอะว่าคุ้มค่าเหนื่อยแน่นอนนะครับสิ่งที่คุณหวังไว้มีโอกาสเป็นจริงได้จริงๆขอเพียงคุณระมัดระวังเรื่องอารมณ์ไม่อยู่ในความเครียดไม่อยู่ในความกังวลนะครับยิ่งสบายใจยิ่งจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาตามกฎของแรงดึงดูดตามความเชื่อเลยนะครับถ้าเราสบายใจเราจะมองเห็นเรียกว่าเห็นโอกาสในวิกฤตหรือเห็นสิ่งดีงามในวันที่แสนจะมืดมนบางทีเราอาจจะเห็นแสงสว่างถ้าจิตใจเราสบายแต่ถ้าจิตใจเราอ่อนล้าจิตใจเราไม่สบายเนี่ยต่อให้แสงสว่างอยู่ข้างหน้าเราก็ไม่เห็นนะครับประมาณนี้ลองนึกภาพตามดูนะเรียกว่ามันมีสิ่งดีๆอยู่ในทุกที่ทุกเวลาเพียงแต่ว่าคนที่จะเห็นสิ่งดีๆและคว้ามาได้นั้นส่วนใหญ่จะเป็นคนที่จิตใจสบายสงบนะสติมาปัญญาเกิดแบบนี้ทำใจให้สบายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับแล้วคุณจะมีโอกาสต่อยอดไปสู่ความก้าวหน้าที่คุณคาดหวังไว้เลยนะอย่างที่บอกไปตอนแรกแล้วว่าเก้าถ้วยเนี่ยย้ำเลยใบเนี้ยคุณเป็นคนที่มีต้นทุนค่อนข้างเยอะใช้ได้เลยนะครับชีวิตคุณเอาจริงๆนับกันดูจริงๆไม่ได้ขาดอะไรมากมายนักบางทีสิ่งที่คุณขาดสิ่งที่คุณรู้สึกว่าขาดเอออาจจะไม่ใช่สิ่งจำเป็นนักในชีวิตมีก็ได้ไม่มีก็ได้อาจจะเป็นของฟุ่มเฟือยหรือเป็นแค่ความอยากได้เฉยๆแต่ข้าวของสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตคุณมีครบแล้วหรือเกือบจะครบแล้วประมาณนี้ถูกไหมครับทบทวนดีๆนะครับเพราะฉะนั้นตั้งสติดีๆสติมาปัญญาเกิดขอให้เชื่อมั่นนะครับพอปัญญาเกิดคุณอยากทำอะไรคุณจะประสบความสำเร็จดวงชะตาว่ากันตามหน้าไพ่ความก้าวหน้าออกมายืนยันชัดเจนขนาดนี้มีทั้งความก้าวหน้าและความยุติธรรมคุณคิดว่าจะสำเร็จไหมล่ะมันต้องสำเร็จนะครับส่วนจะมากจะน้อยก็อยู่ที่แรงปรารถนาอยู่ที่การลงมือทำและความตั้งใจจริงความตั้งมั่นแล้วก็นอกนั้นก็เป็นองค์ประกอบอื่นๆทั้งองค์ประกอบที่ควบคุมได้และองค์ประกอบที่ควบคุมไม่ได้ประมาณนี้นะครับขอให้เชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำสิ่งที่คุณหวังจะประสบความสำเร็จแน่นอนเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะครับว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมหรือไม่มีคำแนะนำใดๆหรือแม้แต่คำเตือนใดๆหรือไม่อย่างไรขอหนึ่งใบครับ โอ้โหอัศวินไม้เท้า Knight of Wands ออกมาตอกย้ำยืนยันว่าวันนี้คำทำนายเรามากันถูกทางและมีโอกาสเป็นจริงตามนั้นนะครับรับไว้เลยนะครับใบนี้ออกมาคุณมีทั้งแรงกายแรงใจคุณมีความสามารถขอให้เชื่อมั่นในตัวเองอยากทำอะไรทำเลยตามความสามารถตามกำลังและจะเติบโตประสบความสำเร็จโดยลำดับแน่นอนนะครับขอให้เชื่อมั่นนะครับรับไว้นะโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ